สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะนี่ ว่า จะชำเผือกหอมดูสิ ยังไม่ทันชำเลยฝนตกอีกแล้ว ปล่อยไว้หลายวันรากชักเลื้อยยาวเกินไปแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆดู รากยาวเต็มไปหมดเลย ในวันนี้แหละจะเอาไปชำละไม่ยอมละ ดูเผลอไปไม่กี่วันเอง ไม่มีเวลาเนาะดูเขาก็รัดแล้ว ได้น้ำฝนนี่แหละค่ะเพื่อนๆรัดเลย เราจะชำกับถุงเล็กๆนี่นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเอาถุงใหญ่ค่ะ เปลืองดินอ่ะ <laughs> ก็ ใส่ดินไปหน่อยนึงก่อนนะ ลองดูสิ เราจะเอา เขารากเขาเริ่มเลื้อยแล้ว เรากลัวว่า รากเขายาวเกินไปอ่ะ ตอนที่เราเอาไปลงหลุมเนาะ เดี๋ยวรากเขาขาดอ่ะ แล้วเขาจะเฉา ดูสิ ดูราก <laughs> ยาวมากแล้วจะเอาลงไปในถุงหมดเลยเนี่ย โอ้ย แต่ก็ต้องจำเป็นเอาใส่ถุงนี่แหละ ไม่ได้อ่ะ ถ้าเกิดปล่อยให้เขาเลื้อยไปนี่คือรากไม่รู้ไปไหนเนาะ ไปไกลแล้วตอนเราเอาไปลงปลูกอ่ะ กลัวก็รากขาดอ่ะ พอรวมๆกันนี่ เราก็เอาใส่ไว้อย่างนี้เลย ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ ดูเขาแตกแขนงแล้วนี่ แตกแขนงแล้วอ่ะ เราจะจำกัดให้เขาอยู่ในนี้แหละ ถ้าเราจำกัดเขาเขาก็จะไม่ไปไหนเนาะ นี่ได้แล้ว ใส่ถุงเล็กเลย ไม่ให้ถุงใหญ่ด้วย แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ น่าจะเอาออกง่ายแหละ ลองดู ไปไหนแล้วนี่ ไปไกลแล้วเหมือนกัน รวมอยู่ในนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปไหนมาก ไม่ต้องไปไหนไกลนะ ตอนเราเอาลงเราก็ฉีกถุงออกเลยเนาะ แล้วไม่ก็จับเทก็ได้เนาะ ไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะเราไม่ได้ไปดึงรากเขาแบบ ถ้าอยู่อย่างนี้เนาะ น่าจะเลื้อยไปแบบไกลๆเต็มๆอ่ะ ชำเผือกหอมนะคะเพื่อนๆ ชำเผือกหอมค่ะ อันนี้เราก็เอาเพาะเขาไว้แค่10 กว่าหัวเองไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ที่บ้านนะมีอีก100 กว่า ไม่รู้เราจะทำอย่างไร น่าจะเอา ไปลงปลูกเลยได้ไหม ฝนตกแล้วเนี่ยเนาะ น่าจะได้ ที่เรายังไม่ไปลงอ่ะ ก็คิดว่าจะทำเขาไว้แบบ รวม อ่ะล้อยางน่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเลื้อยแบบนี้เราจะเอาไปปลูก เรากลัวเขาเฉา แค่นี้เขายังออกรากแบบเต็มเลยอ่ะ พอได้น้ำฝนเท่านั้นแหละ ออกรากแล้วก็เริ่มใบโผล่แล้ว จับรวมไว้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปลงล้อยางนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย กว่าเขาจะงอกเนี่ย แต่เหมือนว่าเขาเจอน้ำฝนแล้วเขาจะชอบเนี่ย พอเจอน้ำฝน เรารดน้ำเขาตั้งหลายวัน รากเขาก็โผล่อยู่นิดๆแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมโผล่ใบสักที พอเขาเจอฝนน่ะ เขาก็แตกรากเพิ่มแล้วก็ ใบโผล่เลย อันนี้จะไปถึงไหนเนาะ โอ้ยเยอะมากเลย เราต้องจับรวมเนาะ จับรากน้องรวม แล้วก็ใส่ไว้ในถุง ปีนี้เขาบอกว่าฝนดี เราก็จะปลูกเผือกปลูกมันไว้กินนะคะเพื่อนๆ มัน5 นาที คือมันสำปะหลังที่เป็นแบบ ไม่ใช่เอาไปทำแป้งเนาะ เป็นมัน5 นาทีนะ เราก็มี แล้วก็มันเทศเนาะ แล้วก็ปลูกเผือก โอ้ เสียงรถดังมาก ปลูกเผือกปลูกมันกินเนาะ เราก็เอาหัว โอ้ <laughs> เยอะมากเลยรากเต็มถุงเนี่ย โอ้หัวใหญ่ หัวนี้หัวใหญ่ รากก็เลยเยอะ ไม่เป็นไร เราก็รวมเขาได้อยู่นะ จับน้องรวม ฝนนี้เราก็ จะมีเผือกกินนะคะ ประมาณ3 เดือนนะคะเพื่อนๆปลูกเผือก ก็จะได้กิน อันนี้ใบยังไม่โผล่เลยแต่รากออกเยอะมาก ฝนก็ตก เสียงรถก็ดัง นี่ ไปซื้อ มาจากตลาดนัดค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีหัวใหญ่ๆแล้วเขาก็มีแบบเล็กๆแบบนี้เราจะเอามาปลูกเนาะ เราก็เลือกเล็กๆจะได้หลายต้น <laughs> เราไม่ได้เอามากินเราเอามาเพาะเนาะ เราก็เลือกหัวเล็กๆมา ก็จะได้หลายต้น กิโลละ40 บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาปลูก ก่อนจะปลูกก็ชำให้เขาเป็นต้นไปก่อน ที่ยังไม่ปลูกในล้อยางก็เพราะว่า เขายังไม่งอกเนาะเราก็ต้องรดน้ำแบบ ถ้าปลูกเลยก็ต้องปลูกห่างๆเนาะ เราก็ต้องรดน้ำแบบหลายล้อยางเนาะ ถ้าเพาะก็ ล้อยางเดียว ก็จะไม่เปลืองน้ำ แต่เราก็อยากให้เขางอกก่อนแล้วค่อยปลูกเนาะ แล้วก็มาทดลองชำดูก่อนว่าเขาจะออกรากงอกให้ดีไหม แต่เนี่ยก็งอกดีมากเลย เดี๋ยวที่เหลืออีก100 กว่าหัวนั่นก็ คงเอาไปปลูกในเอาไปชำในล้อยางนะคะ คงไม่เอามาใส่ถุงเล็กๆแบบนี้ เราก็ให้เขางอกหน่อยๆก่อนแล้วเราก็รีบเอาลง ไปปลูกเลยเนาะรากเขาจะได้ไม่ยาว แต่อันเนี้ยดู <laughs> ราก เต็มเลยแตกแขนงแล้วด้วย 2-3 แขนงเลยแตกตาเนาะไม่ใช่แขนง แตกรอบเลยน่ะ เราก็ชำเผือกของเรา ยัง1 2 3 4 5 5 6อีกหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆตอนแรกก็จะเอาอันนี้ขุดเนาะสรุปเราก็ดึงเอาก็ได้ ดินเราไม่แข็ง <laughs> อันนี้แตก ข้างล่างด้วย แล้วก็รากสวยมากๆเลย ทีนี้ฝนดีจังเลย ชุ่มฉ่ำ ที่บ้าน ถั่วฝักยาวกับผักบุ้งก็กำลังรัดดีนะคะเพื่อนๆ
เสร็จแล้วเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วจ้ะ
ปลูกอะไรเนี่ย
รอแป๊บหนึ่ง <laughs> พอดีลูกค้ามาเอากางเกงนะคะเพื่อนๆ ลูกค้าเอากางเกงมาตัดขา นี่ยังออกรากนิดนึง ยังออกน้อยอยู่เลย นี่ยังเล็กอยู่ รากยังเดินน้อย ใบก็เลยยังไม่โผล่ โอ้ นี่ก็ยังรากน้อยอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหญ้า ไม่เป็นไรเราก็ชำเขาเลย เดี๋ยวเราก็ไปตั้งตากฝนไว้นะคะชอบฝน เราก็ตากฝนเลย เข้าหน้าฝนแล้ว แต่เขายังไม่ประกาศเนาะว่าเข้าหน้าฝน แต่คิดว่าเดือนนี้แหละ เป็นหน้าฝนแล้ว นี่ก็รากสองสามราก หมดหรือยังเอ่ย มีรากไหมเนี่ย โอ้ มีแขนงด้วยนะ น่าจะหมดแล้วเนาะ สุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ น้องเล็กสุด น้องเล็กสุดแล้ว แตกรากแล้วก็แตกแขนงด้วย สุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ 13 ต้น ได้ 13 ต้นนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็มาชำเผือกหอมเนาะ